ท่านผู้ชมสรุปผมคาใจนะ ผมก็เลยมาปรับมันไว้ นี่ปรับแล้วเป็น สิบสาม โวลต์แล้วนะครับ เดี๋ยวลอง มาทดสอบดู
สำหรับท่านที่มองหาการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์ไฮบริดนะครับ ขอแนะนำ Blue Volt เลยนะครับ Blue Volt เนี่ยมีบริการ สาม รูปแบบนะครับ หนึ่ง จะเป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ brand new รับประกัน สาม ปีนะครับ แบตเตอรี่คุณภาพระดับโรงงานประกอบรถยนต์ชั้นนำเลย แบบที่ สอง จะเป็นแบบ Remanufacture นะครับ รับประกัน หนึ่งถึงห้า ปีเลยทีเดียว แบตคืนประสิทธิภาพอีกทางเลือกของแบตเตอรี่รถยนต์ไฮบริด สาม จะเป็นบริการฟื้นฟูสภาพแบตเตอรี่รถยนต์ไฮบริดนะครับ หรือ Recondition นะครับ จะช่วยฟื้นฟูประสิทธิภาพแบตเตอรี่ไฮบริด เหมาะสำหรับรถที่ใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ไฟหน้าปัดยังไม่โชว์ รถอืดหรือว่ากินน้ำมันนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดสินค้า หรือปรึกษาการเข้ารับบริการได้ตามเบอร์โทรหรือ ไลน์ Official ได้ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ดนจากช่อง Captain DIY นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบ การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มาแปลงเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบฟรีๆเลยนะครับ แบบที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะทำยังไงนะครับ เอาไฟจากโซล่าเนี่ยเข้ามาใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยแบบที่ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น on grid ใช่ไหมมันต้องขนานไฟกับการไฟฟ้า แต่วันนี้นะครับจะเป็นการเอาไฟจากแบตเตอรี่ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาแปลงเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ ใช้ตรงๆเลยนะครับ โดยที่ไม่ผ่านแบตเตอรี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำยังไง นะครับ โดยอุปกรณ์ที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ ก็จะมีนี่เลยฮะ แผงอะมอฟัสนะ เป็นแผงมือสองนะครับ ที่ผมซื้อมานะ สี่แผงด้วยกันนะครับ เป็นขนาดร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยสี่สิบ วัตต์ สี่แผง นี่นะครับ เอาวางแบบนี้แหละนะจุดเด่นของแผงอะมอฟัสก็คือหนึ่งแผงเนี่ยเขาจะให้แรงดันหรือโวลต์เนี่ยนะฮะค่อนข้างสูงเลยนะ แผ่นนี้ตามสเปคคือ เจ็ดสิบเจ็ด โวลต์นะฮะ เป็น Open Circuit นะครับ แต่ว่าจะได้กระแสหรือว่าแอมป์เนี่ยจะน้อยนะ จะอยู่ที่ประมาณ สอง แอมป์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งแผงปกติเนี่ย เอ่อถ้าเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์เหมือนกันเนี่ย แรงดันเขาจะอยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า โวลต์นะ แต่แอมป์เขาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แอมป์นะครับ แต่อันนี้จะแค่ สอง แอมป์นะ และผมก็จะมาใช้กับนี่เลยนะครับ เป็น switching นะ ตัวนี้เป็น switching ก็ปรับแรงดันได้ที่ สิบสอง โวลต์นะฮะ แล้วก็จะใช้กับ Inverter ตัวนี้นะ ถ้าใครจำได้จากคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ในเรื่องของ วี ทู เอช เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยนะครับ วี ทู แอล เวอร์ชันหนึ่งเนี่ย ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆ แต่ไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยววันนี้เราจะต่อใช้งานตัวนี้กัน เดี๋ยวมาลองดูนะครับ อันนี้ผมต่อแค่สามแผงเองนะครับ เมื่อแดดเริ่มมานี่โวลต์ปาไป สองร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ แรงมากผมใช้แค่สองสามแผงแล้วกันนะครับ switching จะรับไหวไหมนะ เอาละครับท่านผู้ชมผมต่อสามแผงเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ อนุกรมกันนะครับโวลต์มันก็สองร้อยกว่าโวลต์แล้วผมก็พันไว้คร่าวๆก่อนนะนี่ทดสอบเฉยๆแล้วผมก็เอา ดี ซี สองร้อยกว่าโวลต์เนี่ยมาต่อเข้าซึ่งตรงนี้จริงๆมันต้องเป็น line กับ neutral ของ เอ ซี นะเครื่องก็ทำงานนะท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวผมจะลองเปิด Inverter ดูนะ อ่า Inverter สิบสองโวลต์ตัวนี้ก็ทำงานนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองเอาอุปกรณ์มาต่อดู ผมจะลองวัดไฟที่ ดี ซี นะ นี่ไฟมันเข้าอยู่สองร้อยยี่สิบหกโวลต์เลยท่านผู้ชมสามแผงเองนะ แล้วก็แดดครึ้มๆแบบนี้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมสรุปผมคาใจนะผมก็เลยมาปรับมันไว้ นี่ปรับแล้วเป็นสิบสามโวลต์แล้วนะครับเดี๋ยวลอง มาทดสอบดู ปรับเป็นสิบสามโวลต์แล้วนะมันก็แรงขึ้นครับ อ่า โอเคเมื่อกี้มันล่มนะเมื่อกี้มันล่มแอมมันไม่พอนะท่านผู้ชม นี่ตอนนี้ผมเปิดเบอร์สามแล้วเนี่ยตอนนี้แดดออกนะ เปิดเบอร์สามได้เลยเย็นเย็นเลยแรง พอแดดล่มมันโวลต์มันได้แต่แอมมันไม่พอนะครับ นี่เบอร์สามแล้วนะ นี่ แจ่มเลยแจ่มเลย ยอด ที่ตัว Inverter ก็ไม่มีอาการกระตุกเพราะว่าเมื่อกี้แอมมันไม่พอมันก็เลยกระตุกนะครับ พอแดดออกนี่มาเลย ยอดละใช้ได้ละ แรงแล้วเนี่ย ปกติเลย สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปปรับปรุงในส่วนของสายไฟนะครับเชื่อมอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนอันนี้เอามาทดสอบก่อนครั้งแรกนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยผมจะใช้กับอีกระบบนึงก็คือเป็นชุดนี้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยน Inverter ด้วยนะไปใช้ Inverter ตัวที่เคยใช้ในคลิป วี ทู แอล เวอร์ชันที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะไปใช้กับ อีกอันหนึ่งยังไม่บอกว่าอะไรนะครับเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านี่แหละจะลองดูว่ามันจะใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับโดยใช้ใช้ไฟฟรีในช่วงกลางวันอันนี้ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ผมคิดไว้ว่าจะทำนะครับว่าช่วงกลางวันเนี่ยจะใช้ฟรีจากจุดนี้เลยแล้วเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามช่อง Captain DIY นะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะอัปเดตในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับเรามีกลุ่ม Facebook พลังงานสะอาดเพื่ออนาคตฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเราก็ สามารถเลี้ยงกาแฟผมได้ที่ใต้ description ด้านล่างและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ